สวัสดีครับ วันนี้นำพามาประกวดครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ครับผมโอ้รถเยอะมากเลยวันนี้ ไม่รู้จะติดรางวัลกับเขาไหมครับ ลองดูเนาะ ไม่รู้จะติดรางวัลกับเขาไหมครับ ลองดูสักตั้ง รถค่อนข้างเยอะฮะ เลยจอดไกลก็มีรถรับส่งเนาะไปถึงหน้าอาคาร สี่พัน ที่นั่งเลยครับผม ระหว่างทางก่อนเข้าอาคารก็มีพระเครื่องขายนะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับพระเครื่องขายเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับทางเข้าประตูครับผม อ๋อพอเข้าไปด้านในเนาะก็ คนค่อนข้างเยอะนะครับผมได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการใหญ่ของจังหวัดนครสวรรค์เลยนะฮะ นี่ฮะผู้กองก็อ่าพาชมบรรยากาศรอบๆเนาะ นี่ฮะเยอะไหมฮะ ติดอันดับสองครับผม
ที่สองเขาให้ไหมใบอ่ะ อ่ะ
ได้อันดับสอง นึกว่าได้อันดับหนึ่งเกือบหยิบมาผิด สวัสดีครับผม เหรียญปลอดภัยสองเก้าฮะเหรียญแตกอะชุดสองพันเหรียญแรกเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ